ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นคลิปวิดีโอที่ สาม ของ chapter ที่ สาม นะคะ เราจะมาพูดถึงระบบบำบัดน้ำเสียนะคะ ของตะแกรงค่ะ โดยตะแกรงนะคะจะประกอบไปด้วย bar rack นะคะ ซึ่ง bar rack นะคะไซส์เป็น coarse นะคะ ก็คือขนาดใหญ่นะคะ size range นะคะ ศูนย์จุดหก ถึง หนึ่งจุดห้า นิ้วเลยนะคะ Application นะคะเป็น pre-treatment นะคะ ซึ่งเป็นขั้นเตรียมค่ะ ส่วนสกรีนนะคะ incline fix นะคะ size medium นะคะ size range ก็จะอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ถึง ศูนย์จุดหนึ่ง นิ้วนะคะ Application เป็น primary treatment นะคะ ซึ่งพวกที่เป็น pre pre treatment นะคะ ความห่างของซีกตะแกรงจะห่างกันนะคะ ส่วนตัวที่เป็น primary treatment นะคะ ความห่างของรูตะแกรงนะคะจะชิดกัน ตัวเรามาดูเรามาดูนะคะว่าตัวไหนเป็น pre treatment บ้างนะคะ มี incline incline นะคะ rotary นะคะ ไซส์เป็น coarse นะคะ เป็น pre treatment ตัว drum นะคะ drum rotary นะคะ ก็เป็น size coarse เหมือนกันค่ะ size range นะคะก็ ศูนย์จุดหนึ่ง ถึง ศูนย์จุดสอง นิ้วนะคะ เป็น pre treatment ค่ะ พวกที่เหลือนะคะก็จะเป็น primary หมดเลยค่ะ ส่วนนี้นะคะก็เป็นรูปลักษณะของตะแกรงต่างๆนะคะ ค่ะ พวกนี้ก็จะเป็นตะแกรงประเภท incline นะคะ ส่วนรูปนี้นะคะก็จะเป็นขั้นต้นนะคะเป็น primary ค่ะ ต่อมานะคะเป็นวิธีการหา head loss นะคะ โดยสมการ head loss นะคะเท่ากับ เท่ากับ V B กำลังสองลบด้วย V A กำลังสองหารด้วย สอง G นะคะ คูณด้วย หนึ่ง หาร ศูนย์จุดเจ็ด ค่ะ โดย เอช แอล เท่ากับ head loss นะคะ V A นะคะเป็นความเร็วก่อนเข้าตะแกรงนะคะ V B นะคะคือความเร็วหลังผ่านตะแกรงนะคะ เรามาดูตัวอย่างที่ เจ็ดจุดสอง นะคะ bar screen ค่ะ โดยจากโจทย์นะคะเขากำหนดให้ maximum velocity นะคะเท่ากับ สองจุดหนึ่ง ฟุต per sec นะคะ ให้ความหนาของ bar screen นะคะเท่ากับ ศูนย์จุดห้า นิ้วนะคะ ส่วน clear opening นะคะ ระยะห่างระหว่างซี่ตะแกรงนะคะ ให้มา หนึ่งจุดห้า นิ้วค่ะ เขาให้หานะคะ the velocity between the bars นะคะ ก็คือให้หา วี บี นะคะ ส่วนข้อ สอง นะคะ ให้หา the head loss in feet นะคะ ก็คือหา head loss นั่นเองค่ะ เรามาหาข้อ หนึ่ง กันเลยนะคะ จากโจทย์ให้หา วี บี นะคะ จากสมการ Q เท่ากับ เอ วี และ คิว เอ เท่ากับ คิว บี นะคะ จะได้เป็น A ใหญ่ A A ใหญ่ A เล็กนะคะ คูณด้วย วี เอ นะคะ เท่ากับ เอ บี คูณด้วย วี บี นะคะ ดังนั้นจะได้ วี บี นะคะ เท่ากับ วี เอ คูณด้วย เอ เอ นะคะ หารด้วย เอ บี นะคะ แทนค่าในสมการนะคะ จะได้เป็น สองจุดหนึ่ง ฟุต per sec นะคะ โดย สองจุดหนึ่ง ฟุต per sec นี้นะคะ เป็น วี เอ นะคะ คูณอยู่กับ area ของ A นะคะ ก็คือ วี ดับเบิลยู นะคะ โดย V คือความกว้างนะคะ D คือความสูงนะคะ และหารด้วย หนึ่ง หนึ่งจุดห้า หาร สอง W นะคะ คูณ D ค่ะ จะได้ วี บี ออกมาเท่ากับ สองจุดแปด ฟุตนะคะ ดังนั้นนะคะ ความเร็วที่เคลื่อนที่ผ่านนะคะ เพิ่มจาก สองจุดหนึ่ง เป็น สองจุดแปด ฟุตนะคะ ข้อ สอง นะคะ หา head loss จากสมการ head loss นะคะ ก็จะแทนค่าได้เป็น สองจุดแปด กำลังสอง ลบ สองจุดหนึ่ง กำลังสองนะคะ หารด้วย สอง คูณ g นะคะ โดย g เป็นค่าคงที่เท่ากับ สามสิบสองจุดสอง นะคะ หน่วยเป็นฟุต per sec กำลังสองนะคะ และคูณด้วย หนึ่ง หาร ศูนย์จุดเจ็ด ค่ะ ดังนั้นนะคะ head loss ที่ได้ออกมานะคะคำตอบจะได้เท่ากับ ศูนย์จุดแปด ขออภัยค่ะ ศูนย์จุดศูนย์แปด ฟุตนะคะ เป็นคำตอบของ head loss ค่ะ ต่อมาเรามาดูกราฟนะคะ โดยกราฟนะคะ แกน x นะคะ คือ opening between bar นะคะ ก็คือตัวซี่ของตะแกรงนั่นเองค่ะ ซึ่งถ้าซี่ห่างนะคะ ยิ่งห่างมากเท่าไหร่นะคะ ก็จะกัก กักเศษได้น้อยนะคะ แต่ถ้าหากซี่ของ opening between นะคะ ถี่นะคะ จะดักเศษได้มากค่ะ ต่อมานะคะ ถังดักกรวดทรายนะคะ หรือ grit grit removal นะคะ โดย grit นะคะ เป็นพวกกรวดทรายหรือตะกอนดินนะคะ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อป้องกันเครื่องสูบน้ำนะคะ ไม่ให้สืบไม่ให้สึกหรอค่ะ ป้องกันไม่ให้มีการสะสมในถังเติมอากาศนะคะ ก็อย่างพวกถังตกตะกอนค่ะ และสุดท้ายนะคะ ป้องกันไม่ให้อุดตันในท่อสูบตะกอนค่ะ ประเภทถังนะคะ มี สอง ประเภทก็คือถังแบบน้ำไหลแนวนอนนะคะ ก็คือ horizontal velocity settling chamber นะคะ แล้วก็ประเภทที่ สอง นะคะ ก็คือถังแบบถังแบบที่มีการเติมอากาศนะคะ เรามาดูถังดักกรวดทรายแบบน้ำไหลแนวนอนนะคะ มีความเร็วประมาณ ศูนย์จุดสาม เมตร per sec นะคะ ไหลมากพอให้ตะกอนสารอินทรีย์แขวนลอยไหลไปได้นะคะ แต่ไม่มากจนทำให้กรวดหรือทรายนะคะ ที่ตกแล้วฟุ้งกลับค่ะ โดยความเร็วนะคะจะเคลื่อนที่ตามตามยาวนะคะ โดย V แนวนอนจะเท่ากับ L ของถังนะคะ หารด้วยเวลานะคะ ส่วน วี เอส นะคะ คือ H ความสูงนะคะ หารด้วยเวลาโดยเวลาของ V แนวนอนและ วี เอส นะคะ เท่ากันค่ะ นี่นะคะ ก็เป็นสมการการคำนวณความยาวของถังนะคะ หาเวลาเก็บกักนะคะ T เท่ากับ H ความสูงหารด้วย วี เอส นะคะ หาความยาวของถัง L นะคะ ก็คือ V แนวนอนนะคะ คูณด้วย T ค่ะ เรามาดูตัวอย่างนะคะ จากตัวอย่างนะคะ เขาให้หาความยาวถังที่น้อยที่สุดว่าว่าเท่าไหร่นะคะ จากสมการนะคะ H ความสูงเท่ากับ วี เอส คูณ T นะคะ ต้องการหาระยะเวลาเพื่อมาหาความยาวนะคะ ก็จะได้เป็น T เวลาเท่ากับ H ความสูงหารด้วย วี เอส นะคะ แทนค่าจะได้เป็น หนึ่งจุดสอง เมตรนะคะ หารด้วย ศูนย์จุดศูนย์สอง เมตร per sec นะคะ ศูนย์จุดศูนย์สอง เมตร per sec ก็คือ วี เอส นะคะ ความเร็วตกตะกอนสูงกว่า สอง เซนติเมตรต่อวินาทีนะคะ จะได้ T นะคะ คำตอบออกมาเป็น หกสิบ วินาทีค่ะ เมื่อเราได้ time มาแล้วนะคะ เราก็จะเอาไปคำนวณหาความยาวนะคะ ซึ่งสูตรความยาวก็คือ L เท่ากับ วี เอ็น นะคะ คูณ T ค่ะ ก็แทนค่านะคะ เมื่อเราทราบว่าความเร็วแนวราบของน้ำนะคะ เท่ากับ ศูนย์จุดสาม เมตร per sec นะคะ ก็คือแทนค่าไปว่า วี เอ็น เท่ากับ ศูนย์จุดสาม เมตร per sec นะคะ คูณด้วย time นะคะ หกสิบ วินาทีนะคะ ดังนั้นความยาวนะคะ ความยาวอย่างน้อยที่สุดนะคะ จะได้เท่ากับ สิบแปด เมตรค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นลักษณะของถังดักกรวดทรายต่างๆค่ะ นี่ก็เป็นลักษณะของถังดักกรวดทรายภาพจริงนะคะ